อ่ะรับอะไรดีครับ
มีถุงยางแบบสีสะท้อนแสงหรือเปล่าอะครับ
โอ้ยนั่นมันรุ่นเก่าแล้ว สาวๆมันไม่ชอบกันหรอกเนี่ยเวลาเอากันแล้วมันแสบตา
อ๋อ
นี่ที่นี่เขานิยมนะ รุ่นใหม่แล้ว รสไอติม
เฮ้ย มีด้วยเหรอครับ
นี่ไง นี่ ชิมดู หวานหอม แบบไอติมเป๊ะเลย
เออแปลกดี ยังกับสเวนเซ่นน่ะเอาแบบนี้ครับ2กล่อง
น่ารักจังเลยอ่ะ มีลูกโป่งด้วย เข้ามาข้างในกันดิ
เขาบ้าน